ค่ะ ชื่อนางสาวศศิธรวิรสิทธิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อปริ้นค่ะ เรียนอยู่ที่สถาบันการบินพลเรือน Aviation Management ปีที่สองค่ะ อ่า เคยเห็นตามที่เพจใน Facebook อะค่ะ ก็เลยคลิกเข้าไปดู ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกประทับใจ ก็ กิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ดีอะค่ะ ทำให้เรารู้จักผลิตภัณฑ์มากขึ้น แล้วก็ได้ <coughs> เอ่อได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องกับผิวเราเข้ากับผิวเรา รู้สึกเห็นถึงความแตกต่างอะค่ะ ระหว่างข้างที่ใช้กับด้านที่ไม่ได้ใช้ค่ะ รู้สึกว่าผิวมันเรียบเนียนขึ้นนุ่มขึ้น ดีขึ้นนะคะ ก็อยากจะขอบคุณที่จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะ ก็ อย่าลืมโหวตให้ปินด้วยนะคะ นี่ค่ะ
My only love, my only.